สวัสดีค่ะ ช่อง Sawitta Chanle วันนี้เราจะพามาทำผักดองนะคะกะหล่ำดองนะคะ อันนี้คือน้ำซาวข้าวนะคะ เฮากะเตรียม ผักกะหล่ำแบบว่าเป็นหัวเฮาซื้อเป็นหัวมาแล้วเฮาก็มาแกะ แกะแล้วก็เฮาผึ่งลมไว้ประมาณ ให้มันให้มันเหี่ยวเหี่ยวจักหน่อยเพราะว่า ถ้ากะหล่ำเฮาซื้อมาใหม่แล้วเฮามาคั้นเลยมันสิกรอบ แล้วมันสิเฮ็ดให้ให้ ให้ส้มผักเฮานี่มุ่นสิบ่แซ่บแต่ถ้าเฮาซื้อกะหล่ำมาเฮามาผึ่งให้มันแบบให้มันเหนียวเหนียวแบบเหี่ยวจักหน่อยนี่เฮามาคั้นเด้อ เฮาคั้นมันก็สิยังสิเป็นตอนไผตอนมันอยู่ มันก็ยังสิบ่ไอ้บ่บ่มุ่นคัก ก็มาบอกวิธีการ คือเอากะหล่ำมา ใส่กะละมังแล้วก็เอาเกลือโรยแล้วก็เอาผงชูรสโรยแล้วก็เฮาก็คั้น คั้นจนกว่ามันสิแบบ แบบว่าให้มันเข้ากันนะจ้ะคั้นจนว่าแบบผักมันสลดน่ะคล้ายๆแบบมันแบบยุบลงจ้ะ ก็คือตอนเนี้ยผักกะหล่ำเนี่ยสิเต็มกะละมังแล้วหนูก็ คั้นมาได้สักระยะหนึ่งแล้วประมาณ นั่งคั้นอยู่นี่ก็สิบนาทีแล้ว ผักมันก็สิยุบลงแบบตามที่เห็นนี่จ้ะอันนี้มาบอกเคล็ดลับแล้วก็ มาเฮ็ดให้เป็นตัวอย่างนิดหน่อยจ้ะเพราะว่าถ้าเราอัดเต็มคลิปนี่ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะจ้ะเพราะว่ากะหล่ำมันเหนียวแรง ก็คั้นไปแบบเนี้ยคั้นไปแล้วก็ คั้นเสร็จแล้วเราก็เอาเอาน้ำซาวเข้าจ้ะเอาน้ำข้าวม่าบ้านเราอะ เอาน้ำข้าวม่าบ้านเรามาเทใส่ มาเทใส่แบบว่าน้ำข้าวม่าเนี่ยมันสิเฮ็ดให้ผักนี่ผักเปรี้ยวเร็วขึ้นจ้ะ ประมาณสามมื้อก็กินได้แล้ว บางคนนั่นถ้าบ่มักเปรี้ยวคักก็ อ่าคั้นยามมื้อแลงยามมื้อเช้าก็กินได้จั่งซี้นะจ้ะแต่เราอยากเรามักเปรี้ยวคัก ก็เอาน้ำข้าวม่าใส่แล้วเราก็มาคั้นใส่น้ำข้าวม่าเลยจ้ะ ใส่คั้นใส่น้ำข้าวม่า อันวิธีการคั้นก็ถ้าผู้ใดคิดว่าอัน คั้นแบบใด มันจั่งสิผักมันจั่งสิยุบเร็วก็คือ เราก็คิดว่าเราเอาแบบเรายองอะ เรายองแบบยองแรงแรงให้มันให้ผักมันยุบถ้าคิดบ่ออกก็คือว่าเราเราคิดว่าเราสูนให้ผัวเรานี่เราก็ ยองหัวมันน่ะยองแรงแรงแบบเทิง กำเทิงยองเทิงแบบเฮ็ดให้มันแบบ ให้สะใจเราอะยองลงไปเลยยองลงไปคักคักคือตอนเครียดให้ผัวล่ะจ้ะยองเนี่ยผักมันก็ยุบได้ที่แล้ว ทีนี้ หนูสิเอาใส่กระปุกจ้ะ จะเอามาใส่กระปุกแล้วก็น้ำซาวข้าวนี่ เราบ่ต้องเททิ้งเด้อจ้ะ เราก็เทใส่ในกระปุกนำกันเลย เพราะว่ามันเฮ็ดให้เปรี้ยวเร็วจ้ะ เราก็ก่อนเราสิเอาน้ำซาวข้าวใส่ เราก็ซิมเบิ่งว่า อ่า น้ำมันน่ะเค็มบ่หรือว่ามันเป็นรสชาติประมาณใด ถ้ามันบ่เค็มเราก็ใส่เกลือเพิ่มแล้วก็คั้นต่อจ้ะ เดี๋ยวคั้นจั่งซี้ไปเรื่อยๆจ้ะ เดี๋ยวจั่งเอาใส่กระปุก ตอนนี้มันมันก็ยังบ่ทันได้ยุบคักปานใด บัดนี้เราก็สิเอาผักดองใส่กระปุกเด้อจ้ะ เพราะว่าเราคั้นมาโดนแล้ว แล้วก็เคล็ดลับก็คือว่าน้ำซาวข้าวอะให้เทใส่ในกระปุกเลย ห้ามห้ามเททิ้ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีคนบอกว่าถ้าอยากให้มันเปรี้ยวเร็วให้เอากระปุกนี่ไปตากแดดว่าซั้นว่า ไปตากแดดแล้วมันสิเฮ็ดให้กระปุก เอ้ย เฮ็ดให้ผักนี่เปรี้ยวเร็วขึ้น เพราะว่ามันมีน้ำซาวข้าว แต่ตามนั้นแล้วเราบ่ต้องเอาไปตากแดดก็ได้จ้ะ ทิ้งไว้สองสามมื้อมันก็เปรี้ยว ถ้าบางทีเราเอาไปตากแดดแล้วเราคั้นบ่ถึงเกลือจั่งซี้ บางทีมันก็สิเฮ็ดให้ผักเราน่ะขึ้นฟองแล้วก็เสียได้เร็วจ้ะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เราก็เอาใส่อุณหภูมิห้องธรรมดานี่ล่ะจ้ะ เดี๋ยวใส่กระปุกเสร็จแล้วมาจั่งมาเบิ่งกันใหม่เด้อจ้า เราเอาผักดองใส่กระปุกเสร็จแล้วเราก็มาเทน้ำจ้ะ เทน้ำเข้ามาใส่ จนกว่ามันสิแบบให้มันแปะท่วมจ้ะ แปะท่วมผักเราเลย แล้วมันก็สิเฮ็ดให้ผักเราเปรี้ยวขึ้นจ้ะ ท่วมแล้ว บัดทีนี้เราก็ปิดฝาจ้ะ ตอนนี้เราก็ได้ผักดองนะคะ สองกระปุกนะคะ เนี่ยผักดองก็คือกะหล่ำดองเฮาจ้ะ กะหล่ำดอง กะหล่ำดองจะเฮาได้สองกระปุก อันนี้เฮาบ่ได้ใส่อันผัก ผักหอม ผักหอมเฮาบ่ได้ป่นนำจ้ะ เฮาเฮ็ดแต่กะหล่ำอย่างเดียวมันก็เลยเป็นสีแบบนี้ล่ะ เดี๋ยวถ้าประมาณสองสามมื้อแล้ว มันได้รสชาติจั่งใดแบบใด เดี๋ยวเฮามาอัปเดตให้เบิ่งเด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากช่อง Sawitta Chanle ไว้ด้วยนะคะ ผักกะหล่ำดองเพิ่นว่า ส่ำนี้ล่ะจ้า เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเฮาจั่งมาเบิ่งว่าเฮาสิเฮ็ดอิหยังให้ ให้พี่น้องเบิ่งอีกทีหนึ่งว่าเฮาสิเฮ็ดอิหยังออกมาเสนอ